สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังค่ะ เป็นประจำค่ะพอถึงวันสุดสัปดาห์วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ รายการเล่าสู่กันฟังก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ ออกไปเที่ยวนะคะ ทั่วไทยเลยนะคะ ไม่แน่คราวต่อๆไปอาจจะได้มีโอกาสไปเที่ยวนอกประเทศกันบ้างนะคะ แต่วันนี้เรายังอยู่ที่เรียกว่าสุดเขตประเทศไทยค่ะ อยู่ที่ด่านนะคะช่องเม็กนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานี เพราะว่าท่านอดีตสสชูวิทย์นะคะพิทักษ์พรพัลลภบอกว่าจะพาเรามาชมค่ะ เพราะว่ากำลังจะเปิดประตูสู่อาเซียนแล้ว จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญทางด้านธุรกิจทีเดียว แล้ววันนี้เราก็อยู่กับท่านสสชูวิทย์กุยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาใครมาคะเนี่ย
ท่านอดีตนายกเทศบาลอบตช่องเม็กครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อท่านอะไรคะช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
อ่าผมชื่อวงพิสุทธิ์ดำรงสิทธิ์ครับ
คุณวงวิสุทธ์นะคะ
ครับ
ก็คือเป็นอดีตเทศบาลที่ดูแลตรงนี้เลย
อดีตนายกอบตช่องเม็กครับ
นายก
อดีตนายกอบตนะคะ เห็นมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจ ซึ่งนับวันก็จะต้องเจริญเติบโต เพราะว่าเรียกว่าติดชายแดนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
จัดสรรงบประมาณมาดูแลตรงนี้ไว้เยอะไหมคะ
เอ่อปกติแล้วท้องถิ่นเองมีงบประมาณไม่เยอะ แต่ได้อ่าอาศัยท่านสสได้ประสานหางบประมาณลงมาช่วย
ค่ะ อ๋อ หน่วยประสานหางบ <laughs> นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็มองยังไงคะ ตอนนี้เรากะจะวางยุทธศาสตร์ในการเปิดประเทศหรือในการต้อนรับอาเซียนยังไงบ้างคะ
คือเอ่อด่านช่องเม็กเองเป็นเป็นด่านที่มีพื้นที่เป็นแผ่นดินติดต่อกับสปปลาว เพราะฉะนั้นการคมนาคมจะสะดวกนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าด่านอื่นๆเนี่ยจะต้องมีสะพานข้ามใช่ไหมคะ
จะมีแม่น้ำโขงครับ
อย่างที่นครพนมอย่างที่หนองคาย
มีแม่น้ำโขงมีแม่น้ำโขง
ครับ
ต้องข้ามแม่น้ำอย่างมุกดาหารนี่ต้องข้ามแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง
ถูกครับ
แต่ตรงนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เดินผ่านได้เลย
เดินผ่าน
ได้
เป็น
ได้เลย
เลยครับ
แผ่นดินติดกันเลยโอ้
ครับ ถูกครับ
ก็แสดงว่ากระโดดข้ามไปได้เลยนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งเลยอ๋อ
ใช่ครับ
อยู่ตรงนี้เองนะคะ ค่ะ แล้วก็การเดินทางระหว่างชาวพี่น้องลาวที่เดินทางเข้ามาในฝั่งไทยนี่ถือว่ายากไหมคะ
เดี๋ยวนี้สะดวกมากครับ
สะดวกมากเลย
อ่าทางฝั่งลาวเองก็เอาพาหนะข้ามมาเลย
ขับรถเข้ามาได้เลยอ๋อ
ทางฝั่งครับใช่ครับ เข้าไปถึงอุบลเลย ทางฝั่งไทยก็ก็ขับรถข้ามไปที่ถึงปากเซ จำปาสักเลยครับ
อ๋อ ถ้าตรงไปนี้ก็ไปจำปาสักปักเซเลยนะคะ
ครับ
ถูกครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะขับรถนะคะ เที่ยวชมธรรมชาติเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงมาบ้างอะคะ ต้องใช้พาสปอร์ตวีซ่า ต้องไปขออนุญาตใครก่อนไหมคะ
ในส่วนของ จังหวัดอุบลใช้บัตรผ่านแดนชั่วคราวก็ได้ครับเขาเรียก border pass
บัตรผ่านแดนอ๋อค่ะ
อ่ะครับใช่ครับ
แล้วต้องทำยังไงคะ ต้องเอารูปถ่ายไหม
ในในส่วนของในส่วนของรถเองก็ทำพาสปอร์ตรถนะครับ
พาสปอร์ตรถนะคะ
และทำ border pass ก็ออฟฟิศอยู่ที่ช่องเม็กนะครับ
ทำตรงไหนอยู่แถวๆไหนคะ
ทำแป๊บเดียวนะครับตอนนี้เป็นระบบออนไลน์อยู่อยู่ห่างจากด่านไปประมาณสองร้อยเมตรเอง
อ๋อ
ครับ
อยู่แถวๆนี้เอง
ครับครับ
คือหมายถึงว่าไม่ต้องทำก่อนหลายๆวัน สามารถเดินทางมาปุ๊บแล้วก็ทำได้เลย
ได้เลยครับ
นะคะ แล้วเห็นบอกว่าทำออนไลน์ได้ด้วย หมายถึงว่าถ้าเราจะมาเราก็ทำไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ ได้ครับ
อ๋อ แล้วเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนี่แพงไหมคะ
ค่าใช้จ่ายปกติเองทางทางออฟฟิศ Border Pass เองเขาเขาคิดสามสิบบาทแล้วค่าใช้จ่ายอื่นๆก็ตกประมาณสี่สิบบาทไม่เกินห้าสิบบาทก็
รวมทั้งหมดเนี่ยไม่เกินห้าสิบบาทพก
ครับในฝั่งของไทย
พกมาครึ่งร้อยนี่ได้ข้ามประเทศเลย
ครับ ใช่ครับ
ได้ไปเที่ยวประเทศลาวเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะเอารถเข้าไปได้ แล้วรถเราต้องเสียเพิ่มไหมคะ
ก็ต้องเสียในส่วนของรถเหมือนกันครับ
อ๋อ รถก็ต้องเสียเพิ่ม แพงไหมคะรถ
ก็ไม่แพงเท่าไหร่
ค่ะ แต่ว่าการจราจรของฝั่งลาวกับฝั่งไทยนี่อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะของไทยเราขับชิดซ้ายใช่ไหมคะ
ครับ
ของที่ลาวจะขับชิดขวา
ครับ
นะคะ ก็อาจจะต้อง เอ่อ ถ้าจะเอารถข้ามไปก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของการจราจรนิดนึงขับผิดเลนนะคะ แล้วตรงนี้นี่ถือได้ว่าเป็นการแลก แลกเปลี่ยนสินค้ากันไหมคะ เพราะว่าจะเห็นว่ามีร้านรวงเยอะแยะเลยนะคะ ที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้ก็เห็นว่าแบ่งเป็นล็อกๆใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้คือภาคเอกชนมาหรือเป็นคนในชุมชนมาเปิดค้าคะ
ใน ครับในฝั่งไทยเองเขาก็ทำของการเคหะมาทำอาคารพาณิชย์ให้ฝั่งไทยค้า
ค่ะ
นะครับในฝั่งลาวเองเขาก็มี ตลาดของเขานะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าการค้ามัน มันช่วงนี้มันซบเซาแต่ว่า
ค่ะ
สองสามปีให้หลังมานี้ทางพื้นที่ทางฝั่งไทยจะดีขึ้นมากเพราะว่า
อืม
ผมเองได้ประสาน กับท่านสสนะครับท่านเป็นคนดึงงบประมาณลงมาพัฒนาด่านช่องเม็กนะครับให้มีฟุตบาทอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับที่กว้างให้ให้คนเดินไปสะดวกแล้วก็ถนน
ค่ะ อืมค่ะ
ที่ที่กว้างสำหรับยานพาหนะข้ามไปมาได้สะดวก
ค่ะ
นะครับ
คือเรียกว่าเรื่องของการคมนาคมที่นี่ถือว่าสะดวก จะเดินเท้า
ครับ
อ่า จะขับรถมาหรือจะปั่นจักรยานนี้ได้หมดเลยนะคะ ท่านสสชูวิทย์มองยังไงคะ ทำไมถึงได้ทุ่มงบประมาณเพื่อมาพัฒนาช่องเม็ก เพราะว่าถ้าเทียบดูไปแล้วนี่ก็ถือว่าเหมือน สุ่มเสี่ยงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าขณะนี้จริงๆก็เหมือนกับเศรษฐกิจอาจจะดูซบเซานะคะ
ก็
เฉพาะปีนี้หรือเปล่าคะ หรือปีก่อนๆนี้ถือว่าพัฒนา
ครับต้องต้องต้องกลับเรียนอย่างนี้ครับว่า ช่วงที่ รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ประกาศว่าจะเปิดประตูสู่อาเซียน
ค่ะ
เมื่อเมื่อจะเปิด
ห้าแปดเนาะ
เมื่อจะเปิดประตูสู่อาเซียนแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องเตรียมตัว
ค่ะ
เตรียมตัวโดยให้พี่น้องประชาชนเตรียมตัว ว่าเมื่อเปิดแล้วเราจะได้ประโยชน์อย่างอย่างไรในการเปิด และในขณะนั้นพื้นที่ของช่องเม็กเนี่ยก็
อืม
รกลุงลัง
แถวๆเนี้ยเหรอคะอ๋อ
ครับรกลุงลังก็มีเกาะกลางถนนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟุตบาท ซึ่งก็ไม่ได้พัฒนา ก็มีแผงเหล็กกั้น
ค่ะ ค่ะ
คนมาเขาบอกไม่ใช่ช่องเม็กมั้งช่องเหล็ก
<laughs>
จะข้ามมาซื้อของก็ข้ามไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็รถแต่ละคันนักท่องเที่ยวที่มาก็จะวิ่งไปชนด่านเลย
อืม
ไปชนด่านเลยแล้วก็เข้าไปในลาว
อ๋อ ค่ะ
ออกจากลาวก็ขึ้นรถกลับบ้านเลย ก็จะไม่มีประชาชนมาเดินและจับจ่ายใช้สอยซื้อของ
อ๋อ อื
ผมก็เลยมีแนวความคิดใหม่ว่า
ม
ถ้าใครจะมาช่องเม็ก
ค่ะ
ต้องจอดรถตรงไฟแดง
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนลง
อ๋อ
แล้วก็เดินฝั่งซ้ายถนนนี่ที่เราทำถนนให้นี่
ค่ะ
เดินตลอดแนวประมาณห้าร้อยเมตร ท่านถึงจะถึงด่าน
อ๋อ
ในขณะที่เดินท่านก็ดูของดูอะไรท่านก็ซื้อไป
ค่ะ ช้อปปิ้งไปด้วยค่ะ
ช้อปปิ้งไปด้วยพอเหนื่อยก็ซื้อน้ำซื้ออะไรไปด้วย
ค่ะ
ก็เข้าไปในด่าน พอออกจากด่านมาท่านก็อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือทางนู้นนะครับ
ค่ะ
ก็ช้อปปิ้งซื้อศิลปศิลปหัตถกรรม
อ๋อ
จากไม้ไผ่จากอะไรที่ที่เป็นของลาว
ของซื้อของฝากอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ ก็ซื้อของฝากเพื่อจะเอาไปบ้านด้วย แต่ห้ามซื้ออย่างเดียวที่ถ้ามารถทัวร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ห้ามซื้อสุ่มไก่
อ๋อเพราะว่าไม่มีที่จะใส่
ไม่มีที่ใส่ใส่ไม่ได้เพราะสุ่มไก่มันไม่มีที่ใส่
<laughs> ค่ะ
นะครับก็ก็ไม่ซื้อนะครับ มีกระติบข้าวมีขันโตกมีอะไรนี่น่าจะซื้อกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เลยได้พัฒนาตรงนี้ ตอนนี้ก็พัฒนาเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังจะมีที่เราพัฒนาอีกก็คือ เราจะทำเป็นศูนย์การค้า ตอนนี้กำลังเริ่มดำเนินการ
อ
ก็ใช้เวลาอีกืประมาณปีหนึ่งก็จะเสร็จทัน
ม
แล้วก็จะติดต่อฝั่งลาว ก็ให้เอาของที่ฝั่งลาวที่เสียภาษีแล้วเนี่ยมาวางขาย เสียค่าระวางมาวางขายไปลาวมีอะไรตรงนี้ก็จะมีของขาย
อืม อ๋อก็จะเหมือนกัน
นะครับก็ให้มี สินค้าผ่านแดน จะมีสินค้าปลอดภาษีอย่างเงี้ยอยู่ที่ด่านช่องเม็กเลย
ค่ะ อืม
นะครับ ก็ลาวไปไทยมาก็สะดวกสบาย
ก็เรียกว่าถ้าเดินทางมาที่ช่องเม็กก็จะสามารถเรียกว่าเหมือนเข้าไปสู่ดินแดนลาวนะคะก็จะมีสินค้าทางทางลาวได้ไม่ข้ามก็ได้เพราะว่าจะมีฝั่งไทยอยู่เหมือนกันใช่ไหมแต่ถ้าจะข้ามไปนี่ก็จะได้ไปเหมือนเที่ยวเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านนะคะ
ครับ ครับ ก็ก็มาถึงแล้วก็ต้องข้ามเพราะว่าไปต่างประเทศแป๊บเดียว
ค่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นนี่จะไปเจออำเภออะไรหรือจังหวัดอะไรของเขาคะ
ก็จะไปเจอวังอีหลุบวังเต่า
อืมอืม
นะครับของเมืองปากเซนะครับ ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าบ้านบ้านวังเต่า
อ๋อ วังเต่านะคะเขามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างอะคะทางฝั่งนู้นสวยสู้ฝั่งเราได้ไหมเนี่ย
ครับ ก็ถ้าเข้าไปก็จะไปถึงปากเซเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศย้อนยุค
อืม
ยี่สิบ ปีของประเทศไทย
ย้อนไปข้างหลังนะคะถ้าเรานึกว่าบรรยากาศเมื่อ
ครับ
ยี่สิบ ปีเราเป็นยังไงก็จะอยู่แถวๆนั้นอ๋อค่ะ
อยู่แถวนั้นไปดูปากเซเลย ก็จะเป็นประเทศไทยในเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วก็จะมีวัดภู
อืม
มีน้ำตกที่สวยงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีแหล่งท่องเที่ยวเป็น บรรยากาศที่เราอยากนึกย้อนหลังกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
อื
นะครับ
มค่ะก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้นะคะปกติเนี่ยในแต่ละวันจะมีคนที่เดินทางข้ามไปข้ามมาเยอะไหมคะ
ครับ
ก็ถ้าวันปกติก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
หมายถึงวันธรรมดาถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะ
ครับ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์
เยอะ
เสาร์อาทิตย์จะเยอะมาก
เยอะครับ
และช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็จะมีคนแวะเวียนมาทำบุญบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มาเที่ยวบ้างแล้วก็ถือโอกาสข้ามนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้น
อืม เพราะว่าจากเทปก่อนหน้านี้นะคะที่ตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีโอกาสไปที่แม่น้ำสองสีซึ่งอยู่ฝั่งที่โขงเจียมเนี่ยก็จะเห็นว่าอยู่ใกล้กับดินแดนลาวมากจากบริเวณนั้นกับบริเวณช่องเม็กนี่ห่างกันเยอะไหมคะ
ครับ ก็ห่างกันประมาณ สามสิบ กิโล
สามสิบกิโลเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวลาวถ้าอยากจะมาชมบรรยากาศของโขงเจียมนะคะริมน้ำแม่น้ำสองสีก็สามสิบกิโลเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะมีวัดสวยๆงามๆให้เราได้ชมกันด้วยนะคะแล้วพอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยนะคะหมายถึงว่าพอผ่านเข้าไปฝั่งลาวแล้วเนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวในเรื่องของอะไรอีกไหมคะต้องไปแลกบัตรต้องไปอะไรอีกไหมคะ
ครับ ก็ถ้าทำ border pass เสร็จแล้วเนี่ยก็จะผ่านการตรวจก็ไม่ต้องไปแลกบัตรอะไรอีกแล้ว
ค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนะคะก็เดินผ่านเข้าไปได้เหมือนตมใช่ไหมคะเดินผ่านเข้าไปได้เลยอ๋อค่ะรถก็สามารถขับเข้าไปได้เลยเขาจะไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปห่วงกังวลเรื่องความปลอดภัยอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ครับ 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 ก็ก็ต้องระมัดระวังคนที่คนที่จะนำรถมานะครับคนที่จะนำรถมาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องมีคู่มือทะเบียนรถมาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีคู่มือเนี่ยเราจะไม่ให้ข้าม
อืม อ
เพราะถือว่าเป็นรถขืโมยมา
ม อ๋อ
นะครับก็จะมีชุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่ไปขโมยรถมาแล้วก็จะมาข้ามเนี่ยถ้าไม่มีคู่มือประกอบเนี่ยเจ้าตัวไม่มาเจ้าของรถไม่มาเนี่ยก็ข้ามไม่ได้
อืม ค่ะ ข้ามไม่ได้อ๋อคือคู่มือรถที่อยู่ในรถนะคะ
นะครับ
ใช่ครับ
ต้องบ่งบอกว่าเจ้าของตัวจริงถ้ามานะคะ
ขับเองขับเองนะครับเจ้าของรถขับเองถึงจะไปได้
อ่า ค่ะ แล้วเวลาการเดินทางที่จะเข้าไปท่องเที่ยวนี้แบบยากสำหรับคนไทยไหมคะต้องมีไกด์ไหมแต่จริงๆภาษาไม่ใช่เป็นภาษาเป็นเป็นเป็นข้อเอ่อเสียเปรียบนะเพราะว่าภาษาลาวกับภาษาไทยนี่จริงๆถ้าเป็นคนอีสานก็จะฟังกันเกือบรู้เรื่องหมดทุกคำอยู่แล้ว
ตอนนี้คนคนลาวเนี่ยฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
ค่ะ
แล้วก็พอเราไปเนี่ยเราจะถามภาษาภาษากลางหรือภาษาอีสานเนี่ยเขาก็รู้เรื่อง
อ๋อเขาก็ฟังเราได้นะคะ
ฟังได้เพราะเพราะคนลาวตอนนี้ไปทำงานที่กรุงเทพเยอะมาก
อืมอาจจะรับชมรายการทีวีของไทยด้วย
นะครับ โอ้ชมทีวีเลยช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าช่องห้าเนี่ย
<laughs> ค่ะค่ะ
เขาดูอยู่แล้วครับ
อืมถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาเที่ยวช่องเม็กเนี่ยสินค้าที่นี่ที่น่าจะเป็นของซื้อของฝากที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยควรจะซื้ออะไรกลับไปคะ
ก็อยากจะฝากนะครับว่าถ้ามาที่ช่องเม็กนะครับก็จะมีหัตถกรรมไม้ไผ่
ไม้ไผ่
หัตถกรรมจากหวาย
อื
นะครับซึ่งหวายนี่ก็มาจากต่างประเทศครับมาจากประเทศลาวแล้วก็มีสินค้าแบรนด์เนมนะครับทำกับมืออย่างเงี้ยนะครับก็มี
ม อืม ค่ะ Made Made in ลาว <laughs> อ๋อ
Make in จีนแดง Make in เวียดนามนะครับ Made in ลาวครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรมนะคะได้
แล้วก็แล้วก็พวกอาหารพื้นบ้าน
อ๋อ อาหารพื้นบ้านของลาวเหรอคะ
ของเราก็เหมือนอาหารไทยนี่แหละ
เหรอคะ อร่อยสู้รสชาติของไทยได้ไหมคะ
ก็ตรงอร่อยนี่ต้องไปปรุงใหม่
อ๋อ ต้องไปปรุงใหม่ ส่วนใหญ่เราควรจะซื้ออะไรกลับไปเนี่ยอย่างสมมุติว่าวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็คงติดตามเรามา อยากจะซื้อของกลับไปฝากนี่ควรจะต้องซื้ออะไรกลับไปคะ จะได้เรียกว่าผ่านช่องเม็กแล้ว
ถ้าถ้าถ้าผ่านช่องเม็กแล้วเนี่ยคนที่ผ่านไปในช่องเม็กเนี่ยหนึ่งละก็จะได้ยอดผักแมว
ยอดผักแมว ฟักแมวอะไรเงี้ยนะคะอ๋อค่ะ
เนอะนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็จะมีลูกฟักแมวเขาเรียกอะไรนะบักอะไรนะ
เสเวอร์ครับ
บัก
บักสเวอร์
บักเซเวอร์นะครับ
ภาษาอะไรกันเนี่ยสเวอร์เนี่ย
ภาษาลาว
ภาษาลาวนะคะ
ภาษาลาวครับ
บักสเวอร์นะ
ก็ก็เอาไปเอาไปผัดคล้ายๆผัดมะระเนี่ย
อ๋อ รสชาติขมเหรอคะ
ไม่ขมไม่ขมมันก็เป็นผลไม้
อ
แล้วมันจะ
ื
มีเนื้อเหมือนมะระแต่ไม่ขมเอาไปผัดไข่ได้นะครับเอาไปลวกกินกับน้ำพริกได้
ม ค่ะ อืม อ
นะครับถ้าถ้าใครมาที่ช่องเม็กและจะได้บักเสเวอร์กลับไปเนี่ยแปลว่ามาถึงแล้ว
ืม อ
เหมือนกับืเราสมัยก่อนถ้าเราไปธาตุพนม
ม ค่ะ
ไปไหว้พระธาตุพนมเนี่ยผู้ใหญ่ที่มาไหว้ไปไปไหว้ธาตุพนมก็จะต้องได้มันแก้วสะเพา กลับไปบ้านเนี่ยแปลว่าแม่กับพ่อเนี่ยหรือพี่น้องเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไปไหว้พระธาตุพนมกลับมาจะได้มัน
อ
มันแก้วสะเภามาถ้ามาช่องเม็กเนี่ยก็จะได้บักเสเวอร์กลับไป
ื มค่ะ บักเสวอหรือฟักแมวเนี่ยนะคะกลับไปนะคะ
ครับ
แล้วสินค้าของไทยที่ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องทางฝั่งลาว ที่เวลาเขาข้ามฝั่งมาแล้วเขาสนใจซื้อกลับไปนี่มีอะไรบ้างอะคะ
ก็ตอนตอนนี้เขาเริ่มจะรู้มาก
อืม
เขาก็จะเอารถเข้ามา
ค่ะ
พอรถเข้ามาเสร็จแล้วเขาก็จะไปบิ๊กซีเลย
ก็ซื้อของในบิ๊กซีเลยอ๋อ
ไปบิ๊กซีไปโลตัสเลยครับก็จะซื้อทุกอย่างที่กินได้
ค่ะ
แฟนต้าเป๊ปซี่เบียร์ช้างอะไรเนี่ยที่ที่อยู่ที่เมืองลาวเนี่ยก็จะมีสินค้าไทยทั้งหมดเลย
อ๋อ ค่ะ อืม ก็เรียกว่าสินค้าไทยก็เป็นที่ต้องการเกือบจะทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ
ถ้าเป็นสินค้าไทยเนี่ยต้องการอย่างมาก
ค่ะ ก็ถือได้ว่าสินค้าของเรานี่มีการแลกเปลี่ยนกันกับประเทศลาวนะคะ เม็ดเงินหมุนแต่ละวันแต่ละวันนี่เยอะไหมคะ
ก็ เม็ดเงินหมุนก็ก็จะเยอะมากของเขาก็จะเอากล้วยเป็นรถๆมาส่ง
อ๋อ กล้วยลาวนะคะ
นะครับ กล้วยลาวครับ
กล้วยหอม กล้วยน้ำว้าอ๋อ
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้านะคะ
นะครับซึ่งไม่ต้องปลูกยากเพราะเขามีตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะครับเขาก็บรรทุกใส่รถมารถปิกอัพใส่ออกมามีกะหล่ำปีหน้ากะหล่ำหน้าหนาวหนาวก็กะหล่ำปี
อ๋อค่ะ
มีข้าวโพดแล้วก็หน้าแล้งก็จะมีดอกไม้กวาดที่เรา
อืม ที่ค่ะ
เอ่อ
เดี๋ยวเราจะได้ไปชมกัน
ไปชมกัน
ค่ะ
นะครับดอกไม้กวาดก็จะมีเห็ดมีกบมีเขียดมีของป่าที่เขาเก็บได้สมมุติว่าเราไปซื้อเขายี่สิบบาท
อืม ค่ะ ค่ะ
เขากลับมาซื้อเราเนี่ยแปดสิบบาท
อ๋
เราก็จะกำไรดุลการค้าประมาณ สามถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เรียกว่าติดต่อธุรกิจการค้านี่เห็นแต่มีกำไรกำไรกำไรนะคะ
ครับ
ก็เราก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประตูหน้าด่านนะคะ ที่จะเปิดเข้าสู่ประเทศอาเซียนหรือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ก็ถือได้ว่าเศรษฐกิจของเราที่นี่ก็ถือได้ว่าเติบโตนะคะก้าวกระโดดเลย
ครับ ครับ
นะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านสสชูวิทย์ของเรานี่ เก่งไหมคะ
โอ้ท่าน ดูแลพื้นที่ลงพื้นที่ตลอดนะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณด่านช่องเม็กเพราะว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยด้วยแล้วก็เป็นจุดเศรษฐกิจที่สำคัญที่
<laughs> ค่ะ
สร้างเม็ดเงินให้แก่ประชาชนในพื้นที่แล้วก็จังหวัดอุบลด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเศรษฐกิจที่หนึ่งเลยนะคะที่ท่านสสเองก็ให้ความสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นจุดในการลงทุน
ครับ
ครับ
ที่คุ้มค่า
แล้วก็แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นี่ก็ยังมีปัญหา ปัญหาก็คือ ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้แต่ก่อนเป็นชุมชนเล็กๆพอเราพัฒนาเนี่ยก็จะต้องย้ายชาวบ้านออกจากพื้นที่
อืม
แล้วก็จัดหา
อืม
ห้องให้อยู่ จัดหาบ้านให้ให้อยู่
อ๋อ ค่ะ
มีการเคหะให้อยู่ นะครับก็ให้ผ่อนระยะยาวผ่อน
อ๋อ หมายถึงแต่ละแต่ละห้องแต่ละห้องนี่ใช่ไหมคะ
แต่ละห้องเป็นของการเคหะแห่งชาติ
อ๋อ การเคหะมาลงทุนให้ก่อนอ๋อ
ลงทุนให้ก่อนและให้ชาวบ้านผ่อน
ค่ะ ก็คือ
นะครับ
ชาวบ้านที่จะได้สิทธิ์ในการอยู่นี่ก็คือชาวบ้านที่เป็นคนดั้งเดิม
ดั้งเดิมอยู่แล้ว
อ๋อ เราก็ไม่ได้ไล่เขาไปไหนให้เขาได้มีสถานที่ประกอบอาชีพด้วยอืม
ครับ ครับ
แล้วสถานที่ที่พักโรงแรมรีสอร์ทเพียงพอต่อการรับเอ่อพี่น้องชาวลาวเข้ามาไหมคะ หรืออาจจะพี่น้องที่ชมรายการอยากจะเข้ามาเดินทางไปเที่ยวช่องเม็กไปเที่ยวลาวเนี่ย เดินทางไปเที่ยวเสร็จแล้วกลับมาพักฝั่งไทยนี่โรงแรมพอไหมคะ
สำหรับโรงแรมที่พักนะครับที่ช่องเม็กเนี่ยก็ถือว่า สามารถรับนักท่องเที่ยวได้แต่ยังไม่พอนะครับ
อืม แต่ยังไม่พอ
ยังไม่พอนะครับใครคิดอยากจะลงทุน
อืม ค่ะ
ทำรีสอร์ททำโรงแรมเนี่ยก็ก็มาลงทุนได้
อืม
นะครับในช่วงหน้าเทศกาลเนี่ยไม่พอแน่นอน นะครับแต่ช่วงปกติธรรมดาก็ ถ้าพักที่ช่องเม็กไม่ได้ ก็จะไปพักในตัวอำเภอสิรินธร พักในตัวอำเภอสิรินธรไม่ได้ก็วิ่งไปอีกสักสิบกว่าโลก็ไปชายแดนโขงเจียมแล้วครับ
อ
ก็พือเข้าไปในโขงเจียมก็จะมีที่พักเยอะแยะเลยทีนี้นะครับก็จะสบายก็แก้ปัญหาที่พักได้
ม อืม อื
เพราะวิ่งไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่
ม ก็เรียกได้ว่าถ้าใครสนใจอยากจะมาลงทุนเรื่องของธุรกิจโรงแรมก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจ
ครับ
นะคะ เพราะว่าบางคนคนไทยเนอะอาจจะไม่อยากจะไปพักฝั่งลาว ไปเที่ยวลาวเสร็จนะคะแล้วก็กลับมาพักฝั่งไทยนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถที่จะตอบโจทย์ตัวนี้ได้นะคะ ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ และนอกเหนือจากที่บริเวณนี้แล้วเนี่ยได้มองส่วนอื่นไปอีกไหมคะ ที่ในเรื่องของการขยายการพัฒนาของช่องเม็กเนี่ยค่ะ
ครับก็ตอนนี้เนี่ย พอเราทำ ถนนเดินได้สองฝั่งแล้วนะครับ
ค่ะ
เราแก้ปัญหาจราจรตรงด่านช่องเม็กได้แล้วเนี่ยเราก็จะไปพัฒนา ใกล้ๆอบต.นะครับเป็นลานค้า ซึ่งใช้งบของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้าน
ทำเป็นตลาดสดเหรอคะ
ครับไม่ตลาดตลาดขายของฝากนี่แหละครับ
อ๋อแต่ขยายเพิ่ม
พอ พอเสร็จแล้วนะครับ ตรงวัด นะครับวัดภูนกยูงเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับวัดภูนกยูงเนี่ยก็จะมี พื้นที่เนี่ย
อืม
สวยงามมากเป็นป่าที่หลวงพ่อแกปลูกต้นไม้ไว้ซึ่งหลวงพ่อตอนนี้ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วนี่ก็ คุยกันไว้ว่า จะปั้นรูปพระพุทธรูปเนี่ย
ค่ะ
ใหญ่ๆเนี่ยหันหน้าเข้าในประเทศลาวเลย นักท่องเที่ยวมาที่ช่องเม็กจะมองไปเนี่ยเห็นพระพุทธรูปเลย
อ๋อ อืมค่ะ
นะครับ นั่งอยู่แล้วก็สามารถไปทำบุญไปอะไรได้
อ๋อเป็นสิ่งสักการะนะคะของพี่น้องที่จะสามารถรับชาวพุทธในประเทศลาว
นะครับใน ครับ ทั้งลาวทั้งไทยด้วย
โอ้ก็เรียกว่าอันนี้คือแผนงานในอนาคตนะคะเร็วๆนี้
ครับ เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ครับ
โหสุดยอดเลยนะคะและนี่ก็คือนะคะความตั้งอกตั้งใจของท่านสสชูวิทย์ของเรานะคะที่ได้เอาทั้งกำลังแรงกำลังใจกำลังกายมาลงอยู่ที่ช่องเม็กนะคะเดี๋ยวเราคงจะได้ไปเก็บบรรยากาศขออนุญาตพา
ครับ
คุณผู้ชมนะคะไปชมบรรยากาศนะคะเรียกว่าหน้าด่านนะคะประตูเปิดเข้าสู่อาเซียนทางฝั่งช่องเม็กนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงเบรกหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเอาดอกหญ้า
ครับ ครับ
นะคะไปทำหัตถกรรม
ไม้กวาด
นำเข้าสินค้าจากประเทศลาวนะคะไปสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักเบรกครู่เดียวค่ะ
อ่า